คิดแต่ว่าฝ่ายตัวเจ้าของถูกกระทำฝ่ายเดียว ย้อนว่าผู้ชายออกมาเว้า นี่ล่ะครับ มันก็มี เอฟ ซี บางคนนะครับ เพิ่นก็ได้เอาข้อความอ่าที่คิดว่าตัวเจ้าของเว้าถูกนะครับ มาโพสต์นะครับเพิ่นบอกว่า ลองต่างคนต่างทำงานแล้วก็ต่างคนต่างอยู่ตามที่ปากพูดดูสิว่า Move on แล้วบ่ต้องพูดถึงกัน ดูสิว่ามันสิดำรงชีวิตอยู่ได้จริงๆไหม อันนี้ขอถามหน่อยครับว่าผู้ใหญ่บ้านเนี่ยเราไปเว้าถึงอยู่บ่ซุมื้อนี้เราก็บ่ได้เว้าถึงนะครับ แม้แต่สิไปศาลทุกอย่างก็ทนายเป็นคนเว้าอิหยังซุอย่างซุแนวแล้ว มันก็พยายามแบ่งแยกกันให้มันถูกต้องแล้วนะครับ มันก็ต้องเป็นจั่งซั้นล่ะครับ แต่มันก็มีบางคนหรือว่าคนรอบข้างแท้ๆนั่นล่ะครับ ที่บ่อยู่ซื่อๆเดี๋ยวก็เอาเรื่องนั้นเรื่องนี้มาเว้ามาสร้างประเด็นขึ้นมา มันก็เลยบ่จบบ่สิ้นครับ พอเว้าแล้วผู้ใหญ่บ้านแล้วก็โพสต์ออกมาคือกัน แต่ว่าก่อนหน้านั้นก็ต้องคิดเบิ่งครับว่าตัวเจ้าของโพสต์อิหยังสิ่งใดมันถูกต้องหรือบ่ถูกต้องบ่ว่าการสิที่เคยเพิ่นบอกเพิ่นนั่นล่ะว่าอย่าเอาลูกไปถ่ายมาทำคอนเทนต์ตัวเจ้าของสามารถเฮ็ดได้คนอื่นห้ามเฮ็ดแม้แต่พ่อแท้ๆก็ยังบ่ให้เฮ็ดมันก็เกินไปโพดครูบา คิดเบิ่งแหน่ติไผก็สิฮักลูกเจ้าของทั้งนั้นล่ะครับ ผู้ใหญ่บ้านนะครับ เราก็บ่ได้เฮ็ดอิหยังที่แปลกแล้วก็พิสดารบ่คือบ้านคือเมืองเขา เราก็เฮ็ดเป็นแบบปกติทั้งนั้นนะครับ เราก็คือคนทั่วไป การที่เอาลูกไปถ่ายซื่อๆเราบ่ได้โยนขึ้นเทิงฟ้าแล้วให้ตกลงมาม้วนหน้าสามรอบมันก็บ่แม่นเราก็ถ่ายทำตามธรรมดาพาลูกไปหันไปนี่ แต่ว่าตัวเจ้าของเอาไปติครับ ล่าสุดที่ว่าเอาลูกไปหยังบ่เหมาะสมลงมาก็มาขอโทษขออภัยนี่บัดยามนั้นเอาลูกผู้อื่นไปเฮ็ดได้แต่สิ่งที่ตัวเจ้าของกลับมาเว้านั่นเว้านี่มันคืออิหยังกันแน่หรือว่ามันเสียผลประโยชน์บ่อย่างล่าสุดเจ้าสิเอาลูกไปเรียนซื่อๆก็ยังยากนะครับนี่แหงมีโพสต์นั่นโพสต์นี่ออกมาเดี๋ยวเป็นคนตำกำพืชกำพอกอีหยังอีกหลายอย่างหลายแนวปานนั้นก็ว่าโพสต์อีหยังก็บ่ได้มีแต่สิเกิดดราหมอกดราม่าแล้วคำเว้านี่ติล่ะครับ มันเกิดจากการที่เฮาเว้าทั้งนั้นบ่ พิจารณาเบิ่งให้ดีเด้อครับ บ่แม่นว่าตัวเจ้าของนี่สิว่าอิหยังก็ได้สิเฮ็ดอิหยังก็ได้ ว่าเลี้ยงมาแต่น้อยจั่งซั้นจั่งซี้ เลี้ยงลูกเจ้าของเบิ่งติล่ะครับ เลี้ยงแล้วไปบุบ่ฮู้คือกันเดะ หรือว่าบ่มีอิหยังผมบ่ได้ไปศึกษาข้อมูลเนาะครับ ว่าท่านสิเป็นจั่งใดหรือบ่เป็นจั่งใด คือบ่พอใจก็บ่ได้เว้าถึงแค่นั้นล่ะครับ บ่มีหยังมากมายครับ ถ้าบ่มามีประเด็นอิหยังต่างๆขึ้นมา ถ้ามีก็ต้องเอามาเว้าล่ะครับ บางคนนี่ก็บ่ฮู้เออว่ามันเกิดอิหยังขึ้นเนาะครับเนาะ มันมีคือกันครับ เพราะฉะนั้น ก่อนสิเว้าหยังเด้อครับ ผมสิบอกอย่างหนึ่งว่าให้พินิจพิจารณาเบิ่งให้ดีบ่แม่นว่าเว้าอิหยังก็ได้เว้าแบบลอยๆทำให้เกิดประเด็นขึ้นมาบาดนี้เป็นจั่งใดครับ ผู้ใดรับผิดชอบในสิ่งที่ตัวเจ้าของเว้าออกมา บัดยามนั้นก็ว่ามีแต่รังกอกรังแกอย่างเดียว โอ้ยไผจะสิไปรังแกท่านล่ะครับ มันบ่มีผู้ใดอยากเฮ็ดหยังดอก เว้าง่ายๆก็คือบ่ได้ถืกคิงพอสิมาเว้าถึงปานนั้นแหมครับ บ่ได้อิหยังคักจักหน่อยเลย แต่ว่าตัวเจ้าของแค่นั้นล่ะครับ อยากหิวแสงบ่ อันก็ต้องคิดเบิ่งเด้อครับว่า ต้องการเฮ็ดอิหยังจุดประสงค์จุดหมายที่เว้าขึ้นมาอยู่นี่ เพื่ออิหยังกันแน่นะครับ ก็ลองเบิ่งนะครับ แล้วก็สิ่งที่โพสต์ออกมานี่ มีรูปฮอดกรวดน้ำให้สัมภเวสอกสัมภเวสี นั่นล่ะครับ ผู้ใดอยากรับก็ไปรับเอาเนาะครับเนาะ ผู้ใดคิดว่าตัวเจ้าของเฮ็ดดีถูกศีลธรรมเนาะครับเนาะ ได้รับส่วนบุญส่วนกุศลไปรับเอาเด้อ บ่มีผู้ใดว่าดอกครับ คนเขาฮู้ทั้งนั้นล่ะ สิ่งใดที่มันดีบ่ดี ถ้าบ่ดี เขาก็บอกว่าบ่ดีดอก มันฮู้เองเบิดครับ อืม คิดเบิ่งให้ดีเด้อครับว่าสิ่งใดที่มันถูกต้องหรือบ่ถูกต้อง อย่าสิคิดว่าเว้าจั่งใดก็ได้ตามที่ตัวเจ้าของคิดสิเฮ็ดสิทำนะครับ ทุกอย่างมันมีเหตุผลของมันทั้งนั้นล่ะครับ เว้าแล้วอย่าคิดว่าตัวเจ้าของจบปัดดากไวๆหนี มันมีสิ่งที่กระทบตามมาก็แล้วกันนะครับ อืม นั่นล่ะมันจั่งสิได้รู้ต่อว่ามันเกิดอิหยังขึ้นกันแน่ อย่าสิคิดว่าอยากโพสต์นั่นอยากโพสต์นี่ไป ว่าแต่ผู้ชายเอาออกมาเว้า อืม บ่แม่นพอ เป็นหยังคือบ่เงียบๆ แน่ มันก็เงียบมาเนี่ยเบิ่งเจ้ามาติครับ เดี๋ยวกับพี่นอกพี่น้องนั่นมามีแต่แต่ละดอกเนี่ยโอ้ย บางเทื่อก็บ่อยากฟังเบิ่งล่ะครับ มันสูนแทนก็มีอยู่เด้ บางอย่างนี่เนาะครับเนาะ แทนที่มันสิดีขึ้น มันบ่แม่นครับ มันเลวลงเรื่อยๆ อืม เดี๋ยวต่อไปมันสิเป็นจั่งใดครับ เด็กน้อยจำไว้เด้อครับ ผู้ที่รับรู้ต่อไปก็คือจั่งซั้น บ่แม่นว่าเขาสิบ่ใหญ่ไปหน้าเขาใหญ่ไปหน้าครับ อืม ใหญ่ไปหน้าก็ต้องรับรู้กับสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้น คนอยู่ใกล้ชิดนั่นนะครับ เป็นผู้สอน อืม เป็นผู้พาเฮ็ดพานั่นพานี่สอนให้คนให้ลูกบ่ฮักพ่อก็มีเดะบางคน อืม แต่อันนี้จักสอนจั่งใดจั่งสิให้จำหน้าพ่อได้บ่แค่นั้นล่ะครับ ถ้าเอาไปเรียนก็โอ้ยขาดรายได้เลยสบุสิบอกเลยล่ะครับ อย่างหลายเลยล่ะ บาดนี้เฮ็ดจั่งใดบาดนี้ สิไปขายโรงสอกโรงสีบ่ โอ้ย ผู้ที่ปากดีนะครับ ยังอีกหลายคนนะครับ บ่จบบ่สิ้น กัดอยู่หั่นล่ะครับ มักกัดก็ไปเป็นแนวอื่นเด้อครับ เด้อ เออ อยากเป็นหยังก็เป็นครับ คิดเอาโลดว่าอิหยังมันกัดแน่เนาะครับเนาะ ถามว่าเรา Move on แล้ว เราไปไส เราบ่เห็นสนดอกครับ คือเราบ่อยากมาอยู่กลับมายุ่งเกี่ยวอีกแล้ว เนาะครับเนาะ แต่ยังมีคนนะครับ ตามรังควานอยู่ดอก การโพสต์การหยังน่ะหลายอย่างหลายแนวอยู่หั่นล่ะครับ เออ เราก็รู้ของเรานั่นล่ะว่าเราเฮ็ดอิหยังต่อไปเนาะครับเนาะ เราบ่จั่งใดเราก็บ่กลับมาดอก ไปแล้วบ่มีทางกลับคืนมาแน่นอนนะครับ